3ความลับถ้าไม่รู้สิ่งนี้อย่าเพิ่งตัดแต่งกิ่งยาง เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าถ้าหลายคนที่ปลูกยางมาแล้ว บางคนก็ตัดแต่งกิ่งยาง ตัดแต่งกิ่งสูงเกินไปต้นยางสูงชะลูดทำให้ต้นสูงจริงแต่ว่าต้นไม่โต สิ่งสำคัญก็คือขนาดของลำต้น เพราะไปเกี่ยวข้องกับผลผลิตน้ำยางค่ะ เกี่ยวข้องกับผลผลิตยังไงคะก็คือความยาวของรอยกรีด ไม่ว่าเราจะเปิดกรีดหน้ายาง2หน้าหรือ3หน้า อันนี้ค่ะเกี่ยวข้องกับความยาวของรอยกรีด ทุกความยาวของรอยกรีด1เซนติเมตรสามารถเพิ่มผลผลิตต่อวันได้ตั้งแต่200 กรัมถึง500 กรัมค่ะ ก็คือประมาณครึ่งกิโลกรัมต่อไร่ต่อวันเลยนะคะ อันนี้เราต้องเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆค่ะ คิดดูสิว่าถ้าเรากรีดยาง1ปี เราจะได้ผลผลิตเพิ่มขนาดไหนคะ ความสำคัญของการตัดแต่งกิ่งก็เข้ามามีความสำคัญในจุดนี้ด้วย และอีกอย่างก็คือเกี่ยวข้องกับโรคในการเข้าทำลายต้นยางค่ะ การที่ต้นยางมีทรงพุ่มทึบเกินไป อันนี้เกี่ยวข้องกับการไหลเวียนของลม ในสวนยางค่ะ ก็จะทำให้เป็นแหล่งในการที่ระบาดของโรคได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรคทางใบหรือโรคที่หน้ากรีดยางนะคะ ดังนั้นควรจะมีการตัดแต่งกิ่งให้เหมาะสมค่ะ การตัดแต่งกิ่งเริ่มตั้งแต่ปีแรกจนกระทั่ง2ปีแรกค่ะ มีความสำคัญค่ะ หลังจากนั้นเราก็ปล่อยให้ต้นยางสร้างทรงพุ่ม แล้วก็ช่วยทำให้ต้นยางเจริญเติบโตได้ดีค่ะครูพิศมัยมี3ความลับที่จะมาบอกค่ะว่าตัดแต่งกิ่งยางอย่างไรทำให้ต้นยางเจริญเติบโตดีและทรงพุ่มสวยงามค่ะ อันแรกก็คือการตัดแต่งกิ่งขึ้นอยู่กับพันธุ์ยางค่ะ พันธุ์ยางแต่ละพันธุ์มีลักษณะของทรงพุ่มแตกต่างกัน อย่างเช่นพันธุ์251เป็นพันธุ์ที่มีทรงพุ่มขนาดใหญ่ มีการแตกกิ่งออกมา2-3กิ่ง และทีนี้เวลาตัดแต่งกิ่ง จะต้องสร้างสมดุลของทรงพุ่มด้วยค่ะ ไม่ใช่ว่าเราไปตัดแต่งกิ่งซะจนทรงพุ่มเขาเสียนะคะ เพราะว่าการที่มีทรงพุ่มมากนั่นหมายความว่ามีพื้นที่ใบมาก พอมีพื้นที่ใบมากเขาก็จะมีการสังเคราะห์แสงสร้างอาหารได้มาก ซึ่งอาหารที่ได้จากการสังเคราะห์แสงนี้ก็จะมาช่วยในการเจริญเติบโตของต้นยาง รวมทั้งให้ผลผลิตน้ำยางด้วยค่ะ ดังนั้นในการตัดแต่งกิ่งของพันธุ์251จะต้องดูด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าไปตัดแต่งกิ่งมาก เขาเป็นพันธุ์ที่ให้ผลผลิตน้ำยางสูงทรงพุ่มขนาดใหญ่ ช่วง2ปีแรกจะมีการแตกกิ่งมาก ก็จะกลายเป็นว่าทั้งลำต้นหลักแล้วก็กิ่งรองมีขนาดใกล้เคียงกัน หรือบางทีถ้าไม่ตัดแต่งกิ่งแต่ทรงพุ่มมากเกินไปค่ะ อันนี้จะต้องตัดแต่งกิ่งเพื่อจะรักษาลำต้นหลักนะคะ การตัดแต่งกิ่งในช่วงปีแรกก็จะตัด รักษาระดับความสูงประมาณ1เมตรค่ะ ตัดไปตัดกิ่งไปส่วนที่เหลือกิ่งก็จะอยู่ประมาณสัก 2-3 กิ่ง และจากนั้นเราก็ดูว่ากิ่งไหนควรจะมาเป็นลำต้นหลักแทนลำต้นหลักเดิมนะคะ เพราะว่าลำต้นหลักเดิมบางทีก็ไม่โตแค่แกรนเราก็อาจจะใช้กิ่งรองขึ้นมาเป็นลำต้นหลักได้ โดยที่ การที่ข้อต่อของกิ่งนี้ไม่มีผลค่ะ เพราะว่าเพิ่งจะอยู่ปีแรกนะคะ และทีนี้พอ การตัดแต่งกิ่งควรจะตัดแต่งกิ่ง และพอปีที่2เราก็ตัดแต่งกิ่งที่ระดับความสูงประมาณ 2.5 เมตรค่ะ ไม่เกิน 2.5 เมตร ถ้าหลังจาก 2.5 เมตรปล่อยไปค่ะ ปล่อยให้เขาสร้างทรงพุ่ม เขามีลักษณะอย่างหนึ่งคือเขาจะทิ้งกิ่งเองค่ะ และอันที่2ก็คือ 1,600 1,600 เป็นพันธุ์ที่มีขนาดทรงพุ่มปานกลาง มีการแตกกิ่งหลักประมาณ 3-5 กิ่ง และทีนี้ในช่วง 2 ปีแรกเขาจะเป็นพันธุ์พิเศษอย่างหนึ่งคือไม่แตกกิ่งค่ะ จะสูงชะลูดอย่างเดียว บางทีสูงชะลูดเป็น 5-6 เมตร ซึ่งสร้างความหนักใจให้กับเกษตรกรเจ้าของสวนมากว่าเอ๊ะทำไมไม่แตกกิ่ง สูงชะลูดอย่างเดียว และยิ่งในเขตที่พายุลมแรงกลายเป็นว่าต้นโน้มลงไปค่ะ โน้มไปจนหาดินเนี่ยจะแก้ปัญหาอย่างไร อันนี้วิธีการก็คือไม่ต้องไปตัดแต่งนะคะ ปล่อยเข้าไป เพราะว่าเขาธรรมชาติของเขาพออายุมากกว่า 2 ปีเขาจะ แตกกิ่งทรงพุ่มเองโดยธรรมชาติค่ะ เราก็ใช้วิธีช่วยหน่อยก็คือหาอะไรมาค้ำยันค่ะ เป็นไม้ค้ำยันก็ได้ หรือว่าใช้เชือกดึงขึ้นนะคะ เพื่อที่จะมาให้ต้นโค้งงอค่ะ และอีกอย่างก็คือพันธุ์3904 อันนี้เป็นพันธุ์ขนาดทรงพุ่มปานกลาง มีการแตกกิ่ง 2-3 กิ่ง เช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ก็ต้องดูค่ะว่า ตัดแต่งกิ่งอย่างไรให้สมดุลไม่ให้ทรงพุ่มหนักไปข้างใดข้างหนึ่งมากเกินไป เวลาลมพัดอาจจะทำให้ต้นหักล้มเสียหายได้นะคะ อันที่2ก็คือความสูงของกิ่งยางค่ะ เราจะตัดแต่งกิ่งทิ้งก็คือกิ่งที่ต่ำกว่า 1 เมตรนะคะ อันนี้ค่อยๆตัดออกไปค่ะ แล้วก็ให้เหลือเฉพาะกิ่งที่อยู่ 1 เมตรขึ้นไป พอปีที่2เราก็ตัดแต่งกิ่งเช่นเดียวกันค่ะ ระดับความสูงของกิ่งอยู่ที่ 2.5 เมตรก็พอค่ะ ปล่อยให้เขาสร้างทรงพุ่ม ให้สร้างอาหารให้กับต้นยาง บำรุงต้นยาง ให้ต้นยางโตเพื่อจะเปิดกรีดยางได้ค่ะ แต่ถ้าเราไปตัดแต่งกิ่งสูงชะลูดเกินไป รู้ไหมคะว่าธรรมชาติของต้นยางเขาจะทิ้งกิ่งโดยธรรมชาติอยู่แล้วค่ะ เราตัดแต่งกิ่งที่ 2.5 เมตร บางทีเขาก็ทิ้งกิ่ง สูงคาคบสูงอยู่ที่ 3.5 หรือ 4 เมตรด้วยซ้ำค่ะ และความลับที่3ก็คือตัดแต่งกิ่งในช่วงฤดูฝนค่ะ อย่าไปทำในช่วงฤดูแล้งนะคะ เพราะว่าในช่วงฤดูแล้งความชื้นในดินมีน้อย ก็อาจจะทำให้ต้นยางได้รับผลกระทบค่ะ ยกเว้นว่าเป็นยางบางพันธุ์อย่างพันธุ์251 ถ้าทิ้งไว้นะคะ อย่างถ้าเป็นเขตแถวภาคอีสานภาคเหนือค่ะ ช่วงฤดูแล้งยาวนานตั้ง6 เดือน ถ้าทิ้งไว้ขนาดนั้นนะคะ เราไม่รู้เลยค่ะว่าอันไหนเป็นกิ่งหลักกิ่งรอง ดังนั้นควรจะมีการตัดแต่งกิ่งบ้างค่ะ เอาให้พอสมควรนะคะ ให้มีกิ่งเหลือประมาณ 3-4 กิ่งนะคะ แล้วก็ค่อยมาตัดอีกครั้งหนึ่งในช่วง ต้นฤดูฝนนะคะ นี่แหละค่ะเป็น3ความลับที่ครูพิศมัยนำมาบอกค่ะว่าการที่จะตัดแต่งกิ่งยางให้คำนึงถึงอันแรกก็คือพันยาง อันที่2คือระดับความสูงของการ ตัดแต่งกิ่ง และอันที่3ก็คือฤดูกาลในการ ตัดแต่งกิ่งยางค่ะ ที่จะช่วยให้ต้นยางเจริญเติบโตดีสมบูรณ์ และก็สามารถเปิดกรีดยางได้เมื่อครบกำหนดค่ะ ใครเห็นว่าความรู้นี้ดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดไว้ในรายการโปรด เพื่อกลับมาดูง่ายๆนะคะ และถ้าใครอยากรู้ลึกรู้จริงสามารถมาเรียนรู้กับครูพิสมัยได้ค่ะ ครูพิสมัยมีคอร์สเทคนิคการเพิ่มประสิทธิภาพการกรีดยาง ให้ผลผลิตเพิ่มน้ำยางเพิ่ม เป็นคอร์สที่ครูพิสมัยตั้งใจมากค่ะ อยากจะนำเอาความรู้และประสบการณ์การทำงาน มาส่งต่อให้กับเพื่อนๆให้ก้าวกระโดดจับเงินล้านค่ะ ถ้าใครสนใจเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ไปกดลิงก์หรือว่ากดข้อความบอกว่าสนใจ และเรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ครูพิสมัยให้ราคาพิเศษสำหรับ 10 คนแรกที่จองเข้ามาค่ะ ความรู้ไม่แพงหรอกค่ะ แต่ความไม่รู้ต่างหากที่แพง อย่าไปลองผิดลองถูกเลยค่ะ รีบหาความรู้ที่ถูกต้อง รีบสร้างรายได้ดีกว่าค่ะ